โอเค อยู่ไหนเนี่ย
ฉันดูเนี่ยตัวฟ้าฟ้าเนี่ย
อ๋อเนี่ย
เออฉันอยู่เนี่ยกระโดดอยู่อะไร
โอเค
ฮะ
เรา
มีเปล่า
ไปเลยไหม ไปเลยไหม
ไปเลยป้า
ไป
ไปกันทุกคน เอ็งถ่ายจริงเหรอ
ถ่ายอยู่
โอ้ย
ไปแล้ว
ฉันตุย
รออยู่
เอ็งอุ้ยตัวละครไม่หายด้วยนะ
เหรอ
เออเนี่ย
เรารออยู่นะ
เออเอ็งช่างเอ็งก็ไอ้นั่นดิ
อะไร
เปลี่ยนตัวละครได้นะ
มันเปลี่ยนอะ
มันไม่ตาย
ตัวเดิม
แล้วมันไม่
เฮ้ยสกายมา
มาฝั่งนี้
เร็วไปเร็วไปเร็วไปเร็ว มองกระโดดข้ามหัวมันเอ้ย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 เกือบแล้วไปเกือบแล้วอะรอลมไปแกเกือบแล้ว
ตายเหรอ สมน้ำหน้า
สกายโดนไล่ เจ้าสกายเอ้ย ทันนู้นทันนู้นชเวบเข้าซอกชเวบชเวบเซฟ
ว้า
ตัวยักษ์ ไปไหนอะ
เหลืออยู่ประมาณ2 วัน
โอเคไปตรงนี้ save ก่อนที่ไหนอะ
เอ็งฉันเพิ่งถึงนี่เอง
ได้หุงได้2 หม้อ
ข้างหลังข้างหลัง
ฮะ
ตายตาย
เดี๋ยวล่อให้ล่อให้
อะไรอ่ะ
อย่าเพิ่ง
ยักษ์พายักษ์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 
เท่าไหร่
รอยักษ์ให้
เท่าไหร่
ยักษ์ยักษ์ติดบั๊ก
200
ยักษ์ติด
195เปล่า
เอ๊ะติดบั๊กก่อน
เมื่อกี้ยักษ์ติด
5 โลอ่ะ
บั๊ก มาเร็ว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  ล่อให้ล่อให้ยักษ์มานี่เอ้ยยักษ์มายักษ์มาเฮ้ยเร็วเร็วเร็วปุ๊บปุ๊บปุ๊บขึ้นมาขึ้นทันแล้วใช่ไหมโอเคไป
ใครจะขึ้นไปก่อน
เข้ามาก่อน ไม่มีอะไรใช่ไหมมันกับดักใช่ไหม พูดไปทันข่าว
ตายกันไปหมดเลย
ว่าละ ว่าแล้วกับดัก
ไปแล้วนะ ไป
ก็มองข้างล่าง
กระโดด
กระโดดไม่ทัน
ขั้นที่3กระโดด
โอเค เอาเลย
1 2 3กระโดด
3ไป เก็บเหรียญด้วย
มาถึงแล้ว
ด่านที่2
โอ้ยแต่ว่าตัวละครหาย เองฉันขอเปลี่ยนตัวละครก่อน ฉันขอแต่งตัวละครก่อนเองแต่งไว้
ฮะไม่เอา
แต่งเถอะแต่งเป็นเพื่อนฉันหน่อย
ไม่เอาเราไม่แต่ง ไหนโอกาสเป็นเจ้าเกย์เหรอ เจ้าเกย์เมื่อกี้เป็นสกายเจ้าเกย์
ไป
มา
เดี๋ยวเจ้าเกลพาไปเอง
โอเคได้เจ้าเกย์เอ้ยฮะ
เดี๋ยวตุ๊ด
เจ้าแฟนเวนด้า
มาเร็ว
โอ้
เล่นไม่เป็นก็ไม่ต้องพูด
ไม่เคยเล่นแล้วนะ ฉันจำไม่ได้เฉย จำทางไม่ได้
นกเขาบินข้ามเขาไม่ใส่คู่เราสั้นกะ
ตู้ตรงนี้
ฮะ
ทางไหน งงอ่ะ ลูกศรชี้อยู่อ่ะ ก็เข้าห้องเนี้ย
เจอแล้ว
อ๋อเหรอ ลูกศรหลอดด้วย ตรงไหน
เนี่ย
ตรงไหนอะทางไหน
เราไม่ต้องเดินตามลูกศรไปเราเดิน
มั่วๆ
ไม่เราเห็นลูกศรใช่ไหมเองเลี้ยวไปทางเนี้ย
ทางไหน
เลี้ยวมาทางเนี้ยเจอไอ้เน่เลี้ยวแล้วก็เจอเลย
ไหนลูกศรไหนอะ คิดเจอลูกศรอยู่เลย ลูกศรตรงนี้ เลี้ยวทางไหน เนี่ยอ๋อตรงนี้
หนูให้น้องนอนก่อนนะที่เสียง
ไปตอนนี้ลูกศรบอก โอเคไปละ โอ้ยลื่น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 
เองรอฉันด้วยดิฉันอุตส่าห์
โอเคเอาตอนนี้แหละ
ไปแล้ว
ไปแล้ว
เดินกลับไป
เอียดโอ้ย มันหยุดไม่ทันละ นี่เร็ว
ไป
เอียด เอียด เอียดเอ้ยไปหยุดไม่ทันเลยละ
ฉันจะรอเธอ
ตอนนี้ เอียด เอียด เอียด
ไป
ถูกกำแพงเอาไว้ล่อถูกกำแพงชึบ เกือบไปไหมล่ะ ไปเลย โอ้ย เขาเหรอ อะไรก็ไม่ เราล่อตัวนี้ไปไหม
เอ้ยฉันสามารถไปได้ด้วย
ทางไหนอะ
ก็เนี่ยประตูแรกอะอันแรกอะ
อ๋ออ๋ออ๋อ เอ้ยอุ้ยโดน ต้องรอให้มันไปตรงโน้นอะ ต้องรอหาเลย
ไปทางอันนั้นแหละ เนี่ยทางนู้น ไม่ ทางนี้แหละ มุดเข้า
ช่อง เร็ว
ตัว โอ้ยจะเปิดไปแล้ว มันจะมาฝั่งนี้ เสื้ออื
เอามาใกล้กระโดดออกไปเลยเหรอ
น้องเลยค่ะของหมอที่เท้าหนู น้องเลย
ฟังไว้
มันเพิ่งมาฉันโอ้โห ฉันตามหามาตั้งนาน มันสามารถตกลาวาได้นะ
โอเค
รอมันตกลาวาได้
เหรอ
ตัวมันยากหน่อย
โอเค เราเข้าประตูอัพก่อน
ฉันเข้าประตูก่อนเอง
มาละโอ้ยมัน มีคนล้มเธอล้มด้วยเธอกับใครไม่รู้ล้ม
เอ็งรอฉันก่อน
เอาล้มเรียบร้อยหล่นไปแล้วเธอหล่นไปแล้วเธอหล่นไปแล้ว
มันยังไม่หล่น
มันค้างตัวละครเธอค้างอ่ะ มันโหลดนานมันโหลดอยู่ มันโหลดแล้วตัวละครเธอค้าง
เอ็งดูของฉัน
โอเค
ฉันยังไม่เป็นไรเลย
เออ แล้วเรามาแล้วไหมเรามาก่อนเลย
อย่าพึ่งดิโอ้โหทำไมรีบจัง
เอากระโดดขึ้นไม่ได้ด้วยไปละ มารอตัวอื่นแล้วกัน
โอ้เองเนี่ย แต่ตัวละครแค่แป๊บเดียวเอง
แป๊บเดียวบ้านเธอเลย เมื่อกี้มันสกายแล้วมันเมื่อกี้มันเจ้าเกย์แล้วมันเวนด้าเลย
ฮะ
เมื่อกี้เป็นลาบเจ้าเกย์แล้วมันเป็นเวนด้าให้หน่อยเวนด้า อ่ะตัวอะไรเนี่ย
เองไม่เห็นเราหรอ
เราลงหมดแล้วโอ้เจอนักกล้าม เจอนักกล้าม
เองไปหาฉันที่จุดเกิดหน่อย
save แล้ว
เองอยู่ไหนนี่
เลยตรงจุด save จุด save ตรงนี้
เองโผล่มาหน่อยฉันเจอตักกล้ามแล้วฉันเห็นเองแล้ว
มาแล้ว
ฉันเป็นเด็กสาวสวย
อยู่ไหนล่ะ
ฉันขอดู
อ๋อเขาไม่อยู่ฝั่งนู้นอ่ะ เราอยู่ฝั่งนี้
ว่าฉันมาผิดฝั่งเอ้ยใช่ฉันมาผิดฝั่ง
อะไรของเธอ
ไม่ใช่อ่ะฉันมาถูกแล้วอ่ะ
ไม่ชันอ่ะ อ๋อแสดงว่าเธอจุดนั้น save แล้วก็มาตรงนี้ป่ะ
ฉันจะลองไปหาแก
เฮ้ยเกือบแล้ว
เอ็งอยู่ไหนฉันอยู่นี่
อยู่นี่ตรงสีแหละ ตรงสีเยอะๆ
เอ็งนี่ไปจริงๆเลย
ระวังนักกล้ามด้วย
คนอุตส่าห์เจอแล้ว
วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว
รอฉันด้วย ฉันเป็นเด็กสาวสวย
save ยันดิ
ฉันยังไม่ได้ save เลย เอ็งรอฉันก่อน
เหยียบหัวหน่อย
ตามหัวเอ้ย
แล้วเหยียบหัวเขา
มันไม่มีแล้ว
ไม่มีอะไร
ไม่มีตัวนั้น
มีตัวเดียวแล้ว
เออ ไม่รู้ทำไมมีแค่ตัวเดียว
โอ้ตรงนี้เยอะ
ฮะ
ตรงนี้เยอะอยู่ ตาย
เฮ้ย เอ็งรอฉันด้วยดิ
กระโดดกระโดดตอนนี้กระโดดไปตอนนี้กระโดดไป โดด กระโดดชึบผ่านละ
จริงๆตอนเลยจริงๆมันมีเยอะนะเอ็งรอฉันด้วยดิ
มันอยู่ตรงนี้ เห็น ยังไม่เห็นนี่หว่าเธออยู่ไหนอะ
มาแล้วนี่
อ๋อ
ไปกัน ฉันเป็นอะไรไม่รู้เปลี่ยนตัวละครไปเรื่อยเปื่อย
เป็นเวนด้าให้หน่อย
ฮะ
เป็นเวนด้าหน่อย
เวนด้าตัวแมวสีเทาอะนะ
ใช่แมวสีเทาแล้วมันเกย์ไม่ใช่เหรอ เวนด้าตัวสีขาว
ให้ฉันเป็นแมวสีอะไร
ขาวไง
ขาวเหรอ
ใช่
หาขาวไม่เจอเห็นแต่เทา
เวนด้า
เห็นแต่ไอ้เทาอ๋อนี่ไงเจอแล้วขาว
ไหน
นี่ไงเอ็งไม่ดูอ่ะ
แล้วมันไม่ใช่แมวแล้วมันใช่แมวสปังกี้ละ มันใช่สปังกี้ละ
อ๋อ
เราขึ้นไปข้างบนละ save ละ
นี่เป็นไงแมว แมวล่องหน
แมวโกโจ เหมือนโกโจอะแมว
เอ็งเป็นไง
เอา
แมวลอยได้
แมวโกโจ
เอ้ยไม่ตายด้วย
มาเร็ว
ตายไหม
มาเร็วมาเร็ว แมวโกโจ
ไม่ตาย
เจ้าแมวโกโจมาเร็ว เจ้าแมวโกโจเอ้ย แมวโกโจ แมวเห็นโกโจ การอาณาเขต การอาณาเขตอาณาเขตไรเวท
ฉันจะยังไม่ไปเพราะว่าฉันจะแต่งตัวละคร เอ็งเล่นแบบไหนเนี่ยไม่อยากเล่นแบบนี้แล้ว
โอเคได้เป็นแบบ
เดี๋ยวฉันจะทำอะไรให้ดูนะ เอ็งดูนะ
อะไร
ฉันทำมันบั๊ก
เดี๋ยวอันนี้อะไรเดี๋ยวอันนี้อะไร
ไอ้ที่มันล่องที่มันสามารถยืนแบบลอยฟ้าได้อะ
คืออะไรไม่ใช่
คือแมวเทา
เหรอ
มันคือเกย์
แล้วไอ้ตัวนั้นคือฟ้าฟ้าแล้วเกิดอะไร คืออุปกรณ์อะไร
ไม่รู้อะ
ดูใกล้หน่อย
โอ้ยเอ็งก็
ไปใกล้ๆหน่อยสิดูใกล้ๆหน่อย ดูใกล้ๆก่อนแป๊บนึง ปากกา
มันต้องใช้เหรียญ
เราเล่นแบบอะไรดี เออแบบนี้ดีกว่า หนีชีสหนีเจ้าหนูบ้าชีส เห็นไหมสามารถจะวิ่งหนีเจ้าหนูล่าชีสไอ้เจ้าหนูบ้าชีสแต่เราก็ชอบกินชีส <laughs> งงไหม ฮะ งงไหม ฮะ งงทำไมอ่ะ ทำไมไม่งง
ไม่เคยเล่นนะ หมายถึงเคยเล่นแบบโกหก
โอ้
ก็คือไม่เคยเล่น เอ็งดูดิ
อะไรล่ะ มันผสมผสานมั่วเหมือนข้างใน มันผี
เกลียดมากเลย
แล้วแมวทำไมต้องแมวผีโกโจมันนั้นน่ะ แมวโกโจเรา
แมวโกโจ
ก็ดูมันใส่แว่นอะ
มันคือโกโจ ที่แปลงร่างเป็นแมว
ก็ใช่ ค้างอะ
ทำไมอะ
คนเยอะเกินมัน ค้าง
อยากเล่นแบบนี้ไหม
ไม่นะ
ขอหาก่อน